ผมจะพาอาจารย์เนี่ยมาที่บ้านคนคนหนึ่ง
ใคร
ยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทย
สวัสดีค่ะ
นี่คือเก๋ไก๋สไลเดอร์
Channel
เขาไม่เรียกว่าทีวีแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ทีวี
ใจ
นี่ก่อใช้ปะเนี่ยยุค9นี่หนูจะรับทรัพย์แบบโคตรๆอ่ะ
บีบแรงขนาดนี้วะเนี่ยผมอยากเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งแล้วผมบอกคุณแล้วผมได้เลยนะ
5 บาทนะจ๊ะพี่ขอ เช่าพื้นที่สักส่วนหนึ่ง
ไม่ให้
คือตรงเนี้ยผมไม่ติอะไรเลยผมติตรงเนี้ยที่เขานั่งผิด
ครับ
ค่ะ
จะอย่าลืมนะ
แทนที่มันจะเป็น100มันเป็น70มันเป็น80
อยากได้100หรืออยากได้ 70 อ่ะโอเคงั้น
อยากได้ 70
โอเคเอาไว้ตรงนี้แหละเฮ้ยต่างคนต่างอยู่
ไว้ตรงนี้แหละ เฮ้ย แล้วจะมาช่วยจัดทำไมล่ะ
อยากได้100อยากได้100
เอา100
นั่นแหละ
เอาต้องเอายายเอาได้กับเข็มมา
ไอ้แฟนตายเลยเล่นมุกนี้แฟนตายเลย
ตำแหน่งบันไดอันนี้เป็นตำแหน่งที่ได้รับพลังงานที่ดีมาก
นี่
บันไดเนี่ยเปรียบเสมือนมังกรที่เลื้อยอยู่คนจีนเขาเปรียบเทียบอย่างนั้นนี่เขาจัดไว้ถูกต้องถือว่าดีมากแล้วก็ห้องเนี้ยไม่ต้องเอาอะไรเพิ่มแล้วให้โปร่งๆแบบนี้ดีมากมหาเฮงมีดอกไม้อันหนึ่งขึ้นมาตรงนี้เป็นโคมไฟตรงนี้เป็นโคมไฟแล้วผู้บริหารนั่งนี่โอ้โห
มหาเฮง
สุดยอดภาพมาเลย
ในชีวิตนี้คิดว่าอยากจะแต่งงานไหม?